แสงแห่งวันพรุ่งนี้จะยังคงสดใสค้นหาคำตอบด้วยหัวใจไปสู่สิ่งที่ดีกว่า Seize this day, seize this light, shining by my side, let's sing the light. เมื่อแดดยามเช้าเริ่มแรงทักทายประดับท้องฟ้า เรื่องราวที่ฝันเมื่อคืนต้องจบน่าเสียดายทานตะวันที่ไหนก็ตามส่งยิ้มและพร้อมรับวันใหม่ลุกขึ้นและบอกตัวเองไว้วันนี้เป็นวันที่ดี ทำตามหัวใจมันคำบอกบางครั้งท้ออ่อนล้าไม่เป็นไรแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องเข้ามาจะช่วยฮิวใจ Seize this day, seize this world, shining by my side. ปัจจุบันคือพรุ่งนี้ของวันวานความผิดหวังมากมายจงให้ไปแสงสู่อนาคตที่มีเธอสดใสค้นหาคำตอบด้วยหัวใจไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและ See the light.
คงมีบางครั้งเรื่องราวนั้นอาจไม่เป็นเหมือนฝัน ขอเพียงเชื่อมั่นและเชื่อว่าฝันต้องทำให้ได้ มีบางคืนแสงดาวทอประกายบางค่ำคืนมืดมิดไม่เป็นไรแสงอาทิตย์ยามเช้าจะเปลี่ยนเรื่องราวและให้ใจ Seize this day, seize this light, shining by my side. จะทอฝันงดงามด้วยตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีด้วยหัวใจแสงแห่งวันพรุ่งนี้จะยังคงสดใสค้นพบคำตอบแบ่งปันใจไปสู่วันที่ดีกว่าและ Seize the Light. จะทอฝันงดงามด้วยตัวเอง ทำวันนี้ให้ดีด้วยหัวใจแสงสู่อนาคตที่มีแต่สดใสค้นหาคำตอบด้วยหัวใจไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและ seize the ปัจจุบันคือพรุ่งนี้ของวันวานความผิดหวังมากมายจงให้ไปแสงแห่งวันพรุ่งนี้จะยังคงสดใสค้นพบคำตอบแบ่งปันใจไปสู่วันที่ดีกว่าและ Seize the Light.
ไปสนุกกันต่อกับเพลงต่อไปเลยค่ะเพลงต้องชอบแค่ไหน ชอบแค่ไหนดีนะ
ชอบมาก มากเลยค่ะ มิวยู มิวยูมิวยู
มิวยู
Nikko ชอบคนนี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆให้อะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอเป็นยังไงก็ไปสุดที่ให้เธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้ I gonna miss you so I can you มีเท่าไรจะให้เธอแค่นี้ก็มีความสุขที่นี่นะ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะบอกเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหมมีความจริงกว่านั้นอยู่ในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไรมากเกินไปก็ได้ แต่คิดลองก็สงสัยว่ามากไปไหมที่มีเธอไว้จริง I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby ได้ไหมอ่ะก็ไม่ไหวอ่ะน่ารักเกินไปไม่อยากจะทักอ่ะ I wanna be your baby I wanna be your girl ต้องชอบเธอแค่ไหนได้ไหมอย่างน้อยก็ยังมีเพียงแต่คิดถึงเธออย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบมองเท่าไรจะให้เธอที่มองเท่าไรจะให้เธอที่นี้ก็มีความสุขดีนะ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะบอกเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหมมีความจริงกว่านั้นอยู่ในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไรมากเกินไปก็ได้ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะบอกเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอ จักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is for you รู้ตัวรู้ไป ไม่หวังจะยืนหวังนั้นในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจความแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
ขอเสียงอีกหนึ่งทีได้ไหมคะ สนุกมากๆเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนละกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรา Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตย Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะยา Nikko Nikko ค่ะ สวัสดีค่ะฟา Nikko Nikko ค่ะ สวัสดีค่ะมิวยู Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงโกะ Nikko Nikko ค่ะ
นี่ค่ะก็วันนี้ก็มาเจอพวกเราที่นี่ที่เดิมอีกแล้วนะคะ
ที่งาน
Taiwan one more time วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกวันนี้ทุกคนมากันแบบอบอุ่นกันสุดๆเลยนะก็เพลงที่จบไปมีสองเพลงค่ะเพลงอะไรบ้าง
เพลง Seize The Light กับต้องชอบแค่ไหนค่ะ
ค่ะสนุกรู้สึกวันนี้เต้นสนุกมากเลยอ่ะพี่เป็นไหม
ใช่วันนี้เต้นสนุกมากเพราะว่าเราแบบมีประสบการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ชอบ เนาะ เออใช่มันเป็นพลังของชานมไข่มุกป่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เรามาในธีมไหนนะ
ชานมไข่
ชานมไข่มุกค่ะ ทุกคนเห็นชานมไข่มุกในตัวเราไหมคะ
เห็นไหม
เห็นไหมคะ
ช่วยเห็นนิดนึง
ช่วยเห็น
เห็นนิดนึง
เห็นไหม
ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ อยู่ในท้องพวกเรา
อยู่ในท้อง
อยู่ในท้อง
ไม่แปลกที่ทุกคนจะไม่เห็นว่าอยู่ในท้องเรา
ใช่
ค่ะอ่ะ ค่ะ อ่ะอยากคุยอะไรอีกไหมอ่ะ มีอะไร
คุยหน่อย
คุยหน่อยอ่ะวันสุดท้ายแล้วแล้วพวกเราก็เป็นวงสุดท้ายใช่ ก็อุ๊ยขอบคุณนะคะ รู้แล้วทำไมวันนี้มันมีแรงเต้นอ่ะเพราะว่ามีเสียงเชียร์ดังมากเลย
ใช่ อย่างนี้เพลงต่อไปก็ต้องแบบว่า
เชียร์ดังๆนะคะหนูอยากให้ทุกคนแบบเรียกชื่อแต่ละคนตามแต่ละท่อนได้ไหมได้ไหมคะทำได้ไหม
ขอดังๆ
ทำได้ไหมคะ ใครทำได้ไหมคะ ได้ สอนก่อนอ่ะ Mr. Bingsu เผื่อบางคนลืมท่อน verse แรกเราจะร้องว่าร้อนนะร้อนนะ
ไม่ต้องสอนแล้ว
นี่ทวนสักทีทวนร้องว่าไงนะ ทวนอันนี้ท่อนไหนทวนของเราใช่ไหมทวนเนื้อเพลงของเราร้อนนะร้อนนะ
จะละลายละ ชูชูฮ่า ประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้ อ่ะให้พี่ไอยาส่งดีกว่า ส่งเข้าเพลงต่อไป
อ๋อค่ะเพลงต่อไปกันเลย
ใครแบบกำลังท้ายส่งอ่ะ คือเมื่อกี้นี้เราใช้พลังชานมไข่มุกไปแล้วใช่ไหมรอบนี้อยากได้พลังบิงซูบ้าง
ใช่ เอ้ย วันนี้คุณมานะ
เออสลับกันบ้างสลับกันบ้างอ่ะพี่เตยไหนพี่เตยส่งเข้าเพลงต่อไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะมิสเตอร์บิงซู
ร้อนนะร้อนนะ จะละลายละ เช้าวันนี้40 องศาพระอาทิตย์เหนื่อยน่ารักท้อละท้อละ จะไม่ไหวละ ร้อนจนไม่เกรงขึ้นตาแอร์ที่บ้านอยากลาป่วย แดดมันร้อนฉัน อยากไม่มีวันลงเนื้อมาปีคุณกินปลา หวังให้เพียงแค่เธอเท่านั้นเยียวยาหัวใจ คงก็ออกไปเลยมุ่งไปสู่จุดหมายคาเฟ่ที่บ้านฉัน บิงซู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  lover แค่เจอหน้าเธอก็ชื่นใจ มาเติมความเย็นให้หัวใจสดใสช่างโดนใจ oh please please love บิงซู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 เย่เย่จะมีเพียงเธอทั้งหัวใจ มาเติมความหวานให้ฉันได้ไหมจะมีเพียงเธอก็ไม่ต้องการสิ่งใด Mr. Bingsu oh my love เย็นจนเย็นใจ โดนจนโดนใจ ฉันความหวานไม่เหมือนใครเธอเธอ แดดจะร้อนก็ไม่ท้อแค่มีเธอเข้าไป ไม่มีแล้ววันโลกเหนือมีเธอก็พอใจ หวังแค่เพียงให้เธอเท่านั้นอยู่เคียงข้างกัน ให้หัวใจไปเลยรับหัวใจไปเลยเต้าบิงซูของฉัน บิงซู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  lover แค่เจอหน้าเธอก็ชื่นใจ มาเติมความเย็นให้หัวใจสดใสช่างโดนใจ oh please please love บิงซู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 เย่เย่จะมีเพียงเธอทั้งหัวใจ มาเติมความหวานให้ฉันได้ไหมจะมีเพียงเธอก็ไม่ต้องการสิ่งใด Mr. Bingsu oh my ไม่ทำแล้วต้องผลไม้แล้วก็คงนิยมมันขึ้นมาในดวงใจไม่ทันแล้วกันแต่ฉันปี้ฉันก็คงจะ happy แล้วก็แต่ฉันจุซี่ไม่งั้นก็ว่าสิความรักเธอมันคงฉันรอเธอทุกวัน โอ้บิงซูยา บิงซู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  lover บิงซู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  lover yeah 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 Please love please love บิงซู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  yeah yeah มาเติมความหวานฉันได้ไหมแค่มีเพียงเธอก็ไม่ต้องการสิ่งใด Mr. Bingsu oh my love
มากเลย เป็นบิงซูที่มันมาก
เออได้เห็นพลังบิงซูแล้วนะคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยขอบคุณนะคะ เก่งมากๆเลยพวกเราทุกคนมาเจอกับพวกเรากันต่อได้ที่บูธด้านหลังนะคะ
ตอนนี้เลย
ใช่ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยไปแล้ว แต่ตอนนี้เราถ่ายรูปรวมกันนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปก็วันนี้บูธเราถึงกี่โมงนะ3 ทุ่มเป๊ะนะคะ3 ทุ่มปุ๊บกลับบ้านเลยหยิบกระเป๋ากลับบ้าน นะ
อ๋อเรามีจริงแล้วเรามีสมาชิกอีกคนนึง
คนนั้นก็คือ
พี่ไอ พี่ไอ
ใช่พี่ไอนะคะ ก็วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วทุกคนดีใจแล้วเย้ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ไอจะมากลับมาขึ้นงานนะคะ
เป็นกำลังใจให้อีเจด้วยนะคะ
ใช่ ถ่ายรูปกันหนึ่งกลุ่ม ข้างหน้าจิ้ม